การเวียนเทียนประทักษิณเวียนรอบพระอุโบสถ ของญาติโยมพุทธศาสนิกชน ของวัดเทพลีลาประจำภาคค่ำคืนนี้โอ้ญาติโยมเยอะเลย พระคุณเจ้า รอนั่งกันอยู่ญาติโยม
คุณโยมได้ตั้งใจเวียนเทียนขณะนี้ พระสงฆ์ โดยการนำของหลวงพ่อเจ้าอาวาส ได้นำญาติโยม ได้เวียนเทียนประทักษิณ ในรอบแรก ให้ทุกท่านระลึกถึงคุณของพระพุทธ สวดบทพุทธคุณ เพื่อเตือนสติเราว่า องค์สมเด็จพระบรมศาสดาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้โยมทุกคนระลึกถึงคุณของพระพุทธ สวดตั้งแต่อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเรื่อยไป แม้ถ้าหากว่าโยมทั้งหลายสวดไม่ได้ ท่องบนในใจในรอบแรกว่าพุทโธพุทโธ เพื่อให้เรานั้นเป็นผู้รู้ เป็นผู้ตื่น แล้วก็เป็นผู้เบิกบาน ญาติโยมศรัทธาสาธุชนในการเวียนเทียนในวันนี้ตามที่ภาพที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นอยู่ในขณะนี้ บริเวณพ่อพ่อโบสถ ก็กำลังเนืองแน่นด้วย ศรัทธาสาธุชน ทุกคนทุกท่านรอบแรกระลึกถึงคุณของพระพุทธ อิติปิโสภควา เพื่อเตือนสติเราว่า ให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในรอบที่สอง ญาติโยมท่านใดที่เวียนรอบที่สองแล้วให้ระลึกถึงคุณของพระธรรม เพื่อเตือนสติเราว่าพระธรรมคำสอน องค์พระชินวรสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น รักษาผู้ปฏิบัติ คุ้มครองผู้ปฏิบัติ ญาติโยมทั้งหลาย ในการที่เราระลึกถึงคุณของพระธรรมเพื่อเตือนสติของเราให้รู้ว่า ให้งดในสิ่งที่ควรงด เว้นในสิ่งที่ควรเว้น แล้วก็ทำในสิ่งที่ควรกระทำนั่นคือคุณของพระธรรมญาติโยมที่กำลังเวียนในรอบที่สามก็ขอให้ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์สวดตั้งแต่บทสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเรื่อยไป เพื่อเตือนสติของเราให้รู้ว่าแท้ที่จริงพระอรหันต์ที่แท้ ก็คือพ่อและแม่ที่อยู่ในเรือนของเราความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีดังนั้นการสวดมนต์ทั้งสามรอบให้คุณโยมทุกคนทุกท่านได้เข้าใจ ได้เข้าใจและระลึกถึงคุณของทั้งพระพุทธคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ดังที่เราได้จำนงหมายในวันมาฆบูชา วันเป็นเดือนกลางเดือนสามในภาคค่ำคืนของวันนี้ที่บริเวณวัดเทพลีลากำลังประกอบพิธีโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาดพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยสุนทรพร้อมทั้งพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระอาทรปริยติกิจและคณะมวลหมู่พระสงฆ์ ที่ได้ลงมาร่วมกับคณะญาติโยมในวาระโอกาสนี้กุศลกรรมที่เราได้ร่วมสร้างในวันนี้ได้ด้วยการประทักษิณเวียนรอบพระอุโบสถนั้นเป็นการมาบูชา บูชาอะไรคุณโยมบูชาสิ่งที่ควรบูชา บูชาบุคคลที่ควรบูชา สิ่งที่ควรบูชาก็คือศาสนสมบัติศาสนสถานของพระพุทธศาสนา บุคคลที่ควรบูชา อันได้แก่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า รอบแรกระลึกถึงคุณของพระพุทธ เพื่อเตือนสติของเราให้เป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลา พระพุทธนั้นเป็นผู้นำ มีพระธรรมเป็นแผนที่ และเราได้มีพระสงฆ์เป็นผู้ชี้การประกอบกิจในคืนวันเพ็ญเดือนสามนี้จะได้ประกอบด้วยอานิสงส์ที่เราจะได้รับกันอย่างครบถ้วนในรอบที่สองระลึกถึงคุณของพระธรรม เพื่อเตือนสติเตือนจิตของเราให้รู้ ให้รับทราบตลอดเวลาว่าพระธรรมคำสอนของพระชินวรสมเด็จพระบรมศาสดานั้น เป็นสิ่งที่ มีคุณอนันต์ มีคุณที่เรียกว่าหาค่าไม่ได้เพราะพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วระลึกถึงคุณของพระธรรมเพื่อเตือนสติเราว่าสิ่งใดที่ควรทำก็ทำสิ่งใดที่ควรเว้นเราก็ควรลดเว้นสิ่งใดที่เราควรละเราก็ควรละ ระลึกถึงคุณของพระธรรมในรอบที่สองสวดสวากขาโตในรอบที่สามนั้นให้ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์โดยสวดบทว่าสุปฏิปันโนเป็นอาทิเพื่อเตือนสติเราว่าการสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเพื่อเตือนใจของเราว่าเราจะไปแสวงหาพระอรหันต์ในที่ใดบนโลกนี้แท้ที่จริงพระอรหันต์องค์แท้ก็คือพ่อและแม่ที่อยู่ที่บ้านของเรานั่นเองญาติโยมศรัทธาสาธุชนขออนุโมทนาสาธุการต่อบุญบารมีการสร้างสม ในคุณงามความดีเป็นการเวียนเทียนประทักษิณรอบพระอุโบสถของวัดเทพลีลาในขณะนี้ภาพที่กำลังปรากฏอยู่ณขณะนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยาก การเวียนเทียนที่ที่วัดเทพลีลาของเรานั้นญาติโยมจะสังเกตเห็นว่าเป็นการเวียนเทียนแบบคนไหล แบบคนไหลจริงๆนะที่พระอุโบสถแห่งนี้ถ้าหากว่า โยม แน่นนะคนโยมก็เรียงไปที่พระอุโบสถหลังเก่า ใครที่กำลังมารอบแรกนะไปที่อุโบสถหลังเก่า อุโบสถหลังเก่านั้นสองร้อยกว่าปีแต่อุโบสถหลังใหม่นี้ยังไม่ถึงห้าสิบปีเลยคุณโยมนะ อุโบสถหลังใหม่นี้ยังไม่ถึงห้าสิบปีอุโบสถหลังเก่า ให้ทำเป็นวิหารเราก็เรียกว่าอุโบสถหลังเก่าอันนั้นตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะสองร้อยกว่าปีแล้วคุณโยมนะเพราะฉะนั้นการสร้างสมอบรมบารมีของเราทั้งที่อุโบสถหลังใหม่แล้วก็ที่อุโบสถหลังเก่านี้เป็นการนอบน้อมบูชาในค่ำคืนของวันมาฆบูชาเป็นการเฉลิมฉลองในงานพุทธชยันตีโอกาสที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ได้ครบ สองพันหกร้อย ปีในวาระโอกาสนี้ในขณะนี้พระสงฆ์โดยการนำของท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสได้นำญาติโยมนั้นได้เวียนเทียนผ่านรอบที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยก็จะเริ่มต้นในรอบที่สองให้ระลึกถึงคุณของพระธรรมด้วยการสวดบทว่าสวากขาโตเป็นอาทิ สวากขาโตเป็นอาทิเพื่อให้เราเตือนจิตของเราให้พระธรรมนั้นคุ้มครองให้พระธรรมนั้นรักษาละสิ่งที่ควรละเว้นในสิ่งที่ควรเว้นแล้วก็ทำในสิ่งที่ควรทำ